Yeah, alright.
Damn, Sosa. Damn, Sosa. You going crazy?
Shorty อยากมาลา มากันอยู่ในภาพอะ Baby she wonderful เงินทองเธอก็ไม่เอา Baby เธอนั้นต้องการ
Shorty อยากมาลาผมเห็นเธอแล้วน่ารักมาก
น่ารักมากอะ
เมากันอยู่ในภาพแค่มองตาผมก็รับทราบ
ผมรับทราบ นะ
Baby she wonder fuck แน่นอนว่าเธอต้องการมากเงินทองเธอก็ไม่เอา
อยู่ดีอะ
Baby เธอนั้นต้องการข้าบกูอยากได้อะไรกูนั้นก็ไม่ต้องพูดมาก Baby เธอเป็นคนตรงๆทำให้ตัวผมนั้นไม่ต้องพูดยากเธอมองมาที่กระดอเธอมองมาที่รูปร่าง
โอเค ไม่ต้องพูดสักคำอะ ไม่ต้องเดาเลย มองแรงอะ
เธอเป็นคนชิวๆง่ายๆผมเลยไม่ต้องพูดมากพาเธอไปช้อปปิ้งเมากันที่เลตเตลองถึงผมไม่ได้มีแหวนเพชรเธออยากจะเย็ดอยากเช็ดกระดอ
ไม่ต้องพูดเยอะ ช้อปปิ้งอะ ยังไม่มีจุยลี่นะ
บอกแฟนจะกลับบ้านให้ไปลองเช็คที่คอ
ที่คอ
ลิปสติกก็ลืมทำคาบอยู่บนที่นอนสองรักผมก็ไม่ไหว
yeah
bad bitch แค่อยากจะลองเธอนั้นเอาจริงติดใจเธอไม่อยากจะพอเธอควบทั้งลำและขึ้นแบบไม่ต้องบอก
อยากลองเลย ไม่พูดสักคำ ไม่ต้องบอกเธอ
เธอบอกอยากแตกในแค่มองตาเธอไม่ต้องตอบ
ฉันรู้ดี
เธอกดหมดแม็กใส่เต็มแบบไม่ต้องต่อเธอขึ้นให้เองผมไม่ทำไรผมไม่ต้องบอก
ไม่พอหรอก แค่กระซิบข้างหู
ตอนแรกเธอก็เขินอายตอนนี้มันแบบไม่ต้องบอก
โคตรดี
Shorty อยากโดนต่อ อยากโดนต่อ Shorty อยากมาลาผมเห็นเธอลูกน่ารักมาก
รักสัตว์
เมากันอยู่ในภาพแค่มองตาผมก็รับทราบ Baby she wonder fuck แน่นอนว่าเธอต้องการมากเงินทองเธอก็ไม่เอา
รับทราบ อยู่ดีอะ ต้องการมากเลย
Baby เธอนั้นต้องการคาบ
อย่างแรงอะ